คือจะบอกว่าวันนี้ใส่สีแดงใช่ปะก็บอกกับทุกคนทุกคนรู้รู้กันหมดทั้งคลิปเลยว่าเออที่ใส่สีแดงแต่
อ้าว อุ้ยอ้าววันนี้แดงเหรอคะ
อุ้ย อุ้ย
อ้าวไม่รู้ไม่มีอะไรกลุ่มกับพี่อ้ำ
คิดดูดิว่าจะไปยังไงเขียวแดงตายแล้วต้องมีใครสักคนที่เปลี่ยนแต่เขาไม่ยอมเปลี่ยน เราก็เอาชุดมาน้อยอะ
ไม่ได้มาฆ่าใครนะคะ
เอาชุดมาน้อยทำไงดีอะดูสิดีอันนี้ก็บาโอ้ต้องฉัดมา
งงมากไม่อ่านไลน์กรุ๊ปมาก
โอ้พี่อ้ำอยู่คนเดียวหรือเปล่า
ชอบมากชอบ นี่ขอบคุณทรงผมนะคะ นี่ขอบนี่ทรงผมจากน้องฉัดนะคะ
เออผมก็ผมสวย
เพราะว่าเย็นนี้เรามีทานข้าววันเกิดคุณเหมือนแหวนเขาอย่างเงี้ยเราก็เต็มที่มากเลยที่จะมาอย่างนี้นี่ก็เต็มที่ทุกคนนะคะคุณป๊อปนะคะ คุณป๊อป
พี่ป๊อปอยู่นี่ค่ะ
ป๊อปว่าเขียวป๊อปว่าเขียว
มันก็เขียวแต่ก็คือไม่ทำร้ายฉันไอ้เขียวอย่างเงี้ยมันทำร้ายฉันหรือเปล่าฉันจะกล้าเดินไปข้างนอกได้ยังไงล่ะพี่อิม
อ่า ดูสิคะ แขกแต่ละคนก็แต่งตัวแน่นมาก
ใส่เสื้อคลุม
อ้ำเครียดมากเลยนะแต่อ้ำไม่มีชุดแล้วอ้ำมีชุดแบบว่า
แล้วอิ่มก็ไม่มีชุด
สำหรับ อ้ำมีชุดแบบเออสำหรับแต่ละวันของอ้ำอะไรอย่างเงี้ย
พวกบอกไม่มีชุดอะบอกเลย
จริง
ตาย
ตลอด
แน่นกว่าใคร
แน่นกับกระเป๋าแต่มันไม่รีดไงเพราะมันยาวก็เลยเอาเอาเอาตามพี่ตามเกิด
จริง